มีไก่ตัวใหญ่นะของช้างตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เป็นทางผ่านนะครับที่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลำปางนะครับ อยู่ที่อำเภอเกาะคาเนาะก็จะมีเนี่ยครับ พระอนุสาวรีย์พระนเรศวรนะครับ หรือองค์ดำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะกันนะครับ
ไปค่ะ
เลยครับ
เดินนี้เลย
ไปกับแม่เลยลูก
เดินไปทางนี้
อ๋อเห็นไหม
อ๋อแล้วก็เดินตรงนู้น
<coughs> อุ้ย
ก็จะมี
ข้ามไปไดโนเสาร์ได้
ใช่จริงตรงนู้นจะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เขาปิดนะ <coughs> มีสัตว์เยอะเลยครับดูดิ
ช้างครับ ช้าง
มีช้างแล้วก็มีไก่นะครับ
ช้างก็มีไก่
ใช่ครับก็
เป็นสัญลักษณ์ขององค์ดำที่ต้องมีไก่
ใช่ ครับผมเป็นสัตว์คู่บารมีนะครับ ของพระองค์ดำ
เป็นช้างช้างศึก
ครับผม อันนี้ก็จะมี
ไปไหว้แล้วก็มาไหว้
พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีให้นมัสการกันนะครับ ก็จะมีบทสวดต่างๆนะครับ ที่ จะมีคาถาบูชานะครับ แล้วก็จะมี ไก่นะครับ แล้วก็มีช้างนะครับ เพื่อที่จะมาเคารพสักการะนะครับ แล้วดลกับแม่ก็ไหว้ เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆฝนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีฝนตกนะครับ ที่ลำปางแล้วก็เมื่อกี้ขับรถมาก็มีฝนนิดหน่อยนะครับ ก็เย็นนะครับ ไม่ร้อนแล้ววันนี้นะครับ ก็จะมีพระองค์ดำนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนะครับ
ตรงที่เขาเป็นนักรบคู่ใจชื่ออะไรบ้างไม่รู้นะ
ที่เป็นทหาร ไม่แน่มีนักรบนะครับ ที่อยู่ ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์ดำนะครับ หลังจากที่เราสักการะพระองค์ดำเสร็จเราก็เดินชมรอบๆนะครับ
อันนี้ไก่ทองครับ
โอ้โหมีไก่ทองครับผม
ทองครับ
ไก่ทอง
มีตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
มีม้าด้วยนะครับลำปางเมืองรถม้านะครับ
นี่ก็ไก่ชน
มีไก่ชนครับไก่ชน
ไก่ชนเยอะเลย
ทอง
ไก่ทองอ๋อ
มีช้างนะครับช้างสีทอง
ครับมีช้างด้วยครับ <laughs>
ส่วนใหญ่เขาก็จะนำ ช้างม้า
ครับ
ไก่
ครับแต่ไก่นี่เยอะเลยนะครับไก่
มาบูชา
โอ้ เรียงรายนะครับโดยรอบเลยครับ
โหดูไก่ทองสองตัวเลย
ใช่ครับมีไก่ทอง2ตัวด้วยนะครับ
มีพ่อกับแม่มัน
<laughs> นู่นครับไก่ตัวใหญ่อย่างนู่นครับ
ไก่ตัวใหญ่
ครับอันนี้ก็ จะเป็นรูปปั้นนะครับ
ไก่ตัวใหญ่ แม่ทองเลยค่ะ
ครับมีไก่ทองไก่เงินไก่ทอง ก็จะเป็นความหมายสื่อในเรื่องของสิ่งดีๆนะครับที่ เอามา สักการะกันนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจนะครับ
นี่ ช้าง
อ๋อ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับรายรอบอยู่รอบพระ
โอ้
อนุสาวรีย์เลยนะครับ อ๋อช้างตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่ ช้างคู่เลยครับ
ช้างตัวใหญ่
ครับ
มีไก่ตัวใหญ่เลยช้างตัวใหญ่
ข้างหน้านี่ครับไก่ตัวโตตัวไหนโตสุดดุก
ตัวไหนตัวใหญ่สุด
โอ้โห ไก่แบบยืนเหมือนคนเลยครับนี่ ไก่ชน ผู้แข็งแกร่งไก่ชนผู้แข็งแกร่ง
คน ดูดิ
ครับช้างครับ
นี่เราก็วนมาถึงจุดเดิม
ใช่ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสวนสาธารณะ5แยกหอนาฬิกานะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ครับจะเป็นสวนสัตว์นะครับของจังหวัดลำปางนะครับ แต่ตอนนี้ครับก็ได้เปลี่ยนไปเป็นสวนสาธารณะ5แยกหอนาฬิกาไปแล้วนะครับ จุดที่สำคัญจุดนี้ก็คือ5แยกหอนาฬิกาตรงนี้นะครับ เพราะว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยนานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญนะครับของจังหวัดลำปางเลยนะครับถ้าจะมีจัดกิจกรรมอะไรที่สำคัญสำคัญในจังหวัดลำปางก็จะต้องผ่านจุดนี้นะครับ จะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้น้องนดลก็มาเช็คอินที่5แยกหอนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็รถก็ไม่ค่อยเยอะครับเป็นวันหยุดด้วยนะครับแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นเทศบาลนครลำปางนะครับ
กี่โมงแล้วครับ
กี่โมงแล้วลูกตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
กี่โมงแล้วครับ
10:30นะครับตอนนี้ 10:30นะครับ
นี่เห็นไหมเขาจะมีนาฬิกาทุกด้านเลยนะ
ครับมีทุกด้านนะครับ
มีนาฬิกาทุก มันจะเป็นสีเลยมีนาฬิกาทุกมุมเลย
ครับโอเค